สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ลุงรินชะอำพาชิมนะครับจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศของตลาดกลางการเกษตรท่ายางนะครับหรือที่เรียกกันนะครับติดปากว่าตลาดหนองบ้วยนะครับอยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับตลาดหนองบ้วยนี่ถือว่าเป็นตลาดกลางในการที่จะนำสินค้าการเกษตรอะไรมาซื้อขายกันนะครับนะใหญ่ที่สุดในจังหวัดเพชรบุรีแล้วนะครับ ตลาดแห่งนี้ก็จะเปิดทำการตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับตั้งแต่เวลาสักประมาณตีสี่นะครับ ช่วงเช้าจากตีสี่จนถึงประมาณสักหกโมงเนี่ยจะเป็นเรื่องของมะนาวนะครับจะมีพ่อค้าแม่ค้าคนซื้ออะไรต่างๆนะครับนะเกษตรกรนะนำมะนาวมาขายซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็นพืชผักทั่วไปนะครับอย่างที่ลุงรินมาในช่วงประมาณสักเจ็ดโมงเช้านะครับถือว่าเป็นช่วงที่ตลาดกำลังคึกคักมากๆเลยนะครับสำหรับ การซื้อขายกันนะครับในช่วงของทุกวันนะครับ ตลาดหนองบ้วยนี่ก็จะซื้อขายกันนะจนถึงเย็นถึงค่ำเลยนะครับบางครั้งลุงรินไปประมาณสักทุ่มหนึ่งก็ยังมีพ่อค้าแม่ค้านะครับนะที่เขาตั้งแผงนะครับนะมีร้านอยู่ในตลาดหนองบ้วยเนี่ยนะก็มาวางขายกันนะครับเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ช่วงที่คึกคักที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงเช้านี้แหละครับ ครับสินค้าก็มีหลากหลายนะครับน่าจะเป็นเกษตรกรที่ ปลูกพืชผักอะไรต่างๆนะครับ ในจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะครับก็นำสินค้ามาวางขายกันเนี่ยกล้วยนี่ก็เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียง มากๆนะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับพอๆกับเรื่องของพวกมะนาวอะไรต่างๆนะซึ่งถือว่าน่าจะเป็น มะนาวนี่น่าจะเป็นสินค้าที่เรียกว่าเพชรบุรีผลิตได้มากที่สุดนะครับในพืชผลการเกษตรนะครับรองลงมาก็เป็นพวกกล้วยหอมอะไรต่างๆนะครับถั่วฝักยาวอะไรพวกนี้ เนื้อมันก็จะพาเดินชมนะครับว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาเอาอะไรมาวางขายกันบ้างอันนี้เป็นมะขามพันธุ์ฝักยักษ์นะครับก็ยังมีวางขายครับใครมีสินค้ามากน้อยอะไรต่างๆก็นะครับมาวางขายกันได้นะครับตลาดเขาก็เปิดให้พ่อค้าแม่ค้านะเกษตรกรอะไรก็นะพบปะกันนะครับโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าที่ทำการเปิดแผงกันตามตลาดอะไรต่างๆก็จะแวะเวียนมาซื้อกันที่ตลาดหนองบ้วยนี่นะครับเพราะว่าเป็น สถานที่ที่เรียกว่ามีพืชผักมาวางขายมากที่สุดแล้วนะครับในจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ราคานี่ก็ค่อนข้างถูกเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นเกษตรกรนำมาวางขายกันเองนี่นะครับ ครับก็มีทุกอย่างแทบทุกอย่างเลยนะครับนะใน เรื่องของพืชผักนี่นะครับรวมทั้งผลไม้ด้วย ในวันนี้ก็ มาเดินในช่วงที่ตลาดผักกำลังเรียกคึกคักมากๆนะครับนะมะนาวกะหล่ำปลีนะครับผักกาดขาวนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ผักแพงมากๆนะครับลุงรินมาถึงตอนเช้านี่ก็ยังตกใจเอ๊ะทำไมช่วงตลาดช่วงผักแพงนี่ทำไม ผู้คนยังคึกคักกันมากมายขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นด้วยความต้องการนะครับในการรับประทานผักหรือว่าร้านค้าอะไรต่างๆนะครับมีความต้องการมากเป็นพิเศษนะครับ แต่เรื่องของปริมาณผักอะไรต่างๆนะเนื่องจากติดปัญหาเรื่องน้ำท่วมเรื่องโควิดอะไรต่างๆนะทำให้พืชผักราคาแพงมากนะครับ อย่างต้นหอมผักชีเนี่ยโอ้โหตอนนี้นะครับนะใครที่ไปจ่ายตลาดแล้วบอกว่าเอาต้นหอมผักชีสิบบาทนี่นะครับหรือห้าบาทนี่นะโดนแม่ค้าพ่อค้าค้อนเอาแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่ากิโลกรัมหนึ่งโอ้โหหลายร้อยบาทเลยทีเดียวสำหรับผักชีนะครับต้นหอมก็ยังพอไหวนะครับ แต่ผักชีนี่ไปไกลมากราคาผักกาดขาวอีกอย่างหนึ่งนะครับช่วงนี้กิโลกรัมละหกเจ็ดสิบบาทเลยไม่น่าเชื่อนะครับ นะ จากที่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาประมาณสัก ยี่สิบกว่าบาทสามสิบบาทสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทนะครับแต่มาช่วงปัจจุบันนี้ในณที่วันที่ลุงรินมาสำรวจตลาดนี้นะกิโลกรัมละหกเจ็ดสิบบาทเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความต้องการของสินค้าแต่ละอย่างกันนะครับนะเมื่อความต้องการสินค้าตัวนี้เยอะนะครับแต่ว่าในตลาดมีสินค้าตัวนี้น้อยนะครับนะความแพงมันก็จะบังเกิดขึ้นนะครับ แต่ร้านค้าต่างๆที่เขาประกอบการนะครับนะร้านอาหารเนี่ยเขาจำเป็นต้องใช้เขาก็ต้องซื้อนะครับ
ช่วยเราก็ดีช่วยทำช่วยเขาแล้ว
นี่ครับก็เป็นเกษตรกรนะครับที่วางขายแตงกวาลูกเล็กนะมะเขือฝักเอ่อมะเขือยาวนะครับนะ โดยเฉพาะมะนาวกับพวกมะละกอ เอ่อฟักทองฟักแฟงอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากครับตลาดหนองบ้วยนะครับนะกล้วยหอมนี่ก็เป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเพชรบุรีอีกอย่างหนึ่งนะครับใครที่ต้องการมาซื้อกล้วยหอมราคาไม่แพงนะครับนะแล้วก็รสชาติดีนี่แนะนำเลยนะครับมาที่ตลาดกลางสินค้าการเกษตรที่ท่ายางนี่นะครับตลาดกลางการเกษตรท่ายาง นะครับที่หนองบ้วยนี่นะครับมาซื้อไปนะ จำหน่ายหรือซื้อไปทานกันได้นะฟักทองนี่นะครับเป็น สินค้าที่เรียกว่าสดมากๆดูลุงรินให้ดูกองนี้นะครับที่เขาพ่อค้าแม่ค้าเขาขายแล้วแล้วราคาถูกมากนะครับเหมาะสำหรับการที่ท่านจะซื้อไปจำหน่ายต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแนะนำเลยนะครับมาที่ตลาดหนองบ้วยนี่ นะครับ นี่ป้าอ้วนก็มาเลือกคัดไปนะครับไปขายที่ตลาดชะอำนะอันนี้นะครับนะก็เป็นฟักทองที่สวยมากเลยทีเดียวนะครับนะเนื้อข้างในนี่มันเลยนะครับป้าอ้วนก็ดูเก่ง นะครับ ถ้าใครต้องการ ซื้อผักสดๆนะฮะอยู่ใกล้ชะอำก็ไปที่แผงป้าอ้วนได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับลุงรินก็ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะครับชื่นชอบคลิปที่ลุงรินทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ชมคลิปของลุงรินทุกคลิปนะครับ ต้องลาไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีนะครับ